I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
สวัสดีครับผมก้องทรงเอครับผมนี่
นี่
วันนี้ก็จะทำเมนูแบบง่ายๆนะตามใจแฟนคลับหน่อยตามใจเพื่อนๆหน่อยคนใต้คนใต้
เออ นี่
แต่ก็นี่อยู่ใต้เหมือนกัน
อยู่ใต้แก
อยู่ใต้
อ๋ออยู่จังหวัดไหน
อยู่ชัยภูมิ
จะใต้อะไรเนี่ย
ใต้โคราชมาหน่อย มีแกงใต้กันนี่เลยนี่นี่นี่แกงใต้โอ้โห
อ่า นี่
ทำพริกแกงใต้นะก็จะเป็นแกงคั่วเนื้อพริกแกงใต้
ครับ
รสชาติก็จะจี๊ดจ๊าดหน่อยกูเอาแบบนี้ดีกว่าตัว
อะไร
เดี๋ยวมึงมาทำ
จะ
เดี๋ยวพี่ไปถ่ายมึงก็ต้องลองทำดูบ้างแหมโอเคเดี๋ยวให้ตัวทำดีกว่าเดี๋ยวผมไปถ่ายดีกว่า
อ่ะ เดี๋ยวพี่ไปตัดเลยนะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายตัด เดี๋ยวมึงสนุกแน่นอน เดี๋ยวมึงคอยดูเขาบอกโอ้โหจีต๊วยนี่ถ่ายตัดแหมเป็นเอกลักษณ์เลยเดี๋ยวดูเอกลักษณ์ของก้องทรงเอถ่ายตัดเนี่ยเดี๋ยวให้ตัวมาทำมาเปลี่ยนชุดกันเลย
อะไรเนี่ยมัน record อยู่เนี่ย พี่ก็ดูแสงเอาอ่ะหมุนเนี่ยหมุนกุ๊ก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 
หมุนไปหมุนไปไงเราต้องซื้อกล้องใหม่ป่าวะ
แล้วก็ปะ มันก็เหมือนกันหมด
แบบปรับสภาพเอาให้มันแบบปรับสภาพ
เออ มันก็ได้
มีป่าวะ
มีมันก็อัตโนมัติก็มี
เท่าไหร่วะ
4-5 หมื่นก็มี
อุ้ยงั้นใช้นี่แหละ Action จ้า take หนึ่ง
สวัสดีครับผม ผมต๊วยทรงกลมครับผมเน่ โด โดครับวันนี้จะทำอะไรใต้นะ
แกงคั่ว
แกงคั่วเนื้อพริกแกงใต้
เนื้อ
นี่โอ้เมนูวันนี้ง่ายมากโอ้ฉันแล้วไม่อยากจะคุยโอ้โหนี่เติมน้ำก่อนเลยโด โดแหม
แหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษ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 โอ้นี่ตากล้อง
นี่เชฟทรงอะไรเนี่ย
เชฟทรงกลม
ว้า
เอ้ ก้องทรงเอนี่ตัวทรงกลมเอ้ record ปะเนี่ย
record อยู่ไม่ต้องกลัวแหมระดับพระการอยู่แล้วไอ้สวยแหมกู แหมอยู่ตรงนี้มาโอ้
เมนูวันนี้ไม่มีอะไรมากเนื
เดี๋ยวมึง้ใจเย็นๆกูจะค่อยบุกไปมีอะไร
อ นี่
เอาเนื้อ
นี่ถ่ายที่เนื้อเอ๊สุดยอดโอ้ยแมงวันเยอะว่ะนี่
นี่
เนื้อวัวครับผมเนื้อวัวกะทิชาวเกาะอันนี้ก็มะเขือพวง มะเขือพวงอันนี้นี่พริกแกงใต้นี่พริกแกงใต้ record ป่ะน่ะ
record อยู่
อ๋อพริกจินดาแดง นี่ใบมะกรูดนี่มีแค่นี้เอง
เจ๋งเจ๋ง
นี่เครื่องปรุงมีแล้วใส่แค่นี้น้ำปลา
มี
ใส่น้ำปลาแล้วก็อะไรน้ำตาลเหรอน้ำปลากับน้ำตาล
โถเมนูนี้ง่ายๆ
คุณละสงสัยพี่ก็ ต่อไปมันเกะกะทำไม มาขั้นตอนแรก หั่นเนื้อเดี๋ยวเราหั่นเนื้อก่อนเลยหั่นเป็นชิ้นไง
ก็หั่นเป็นชิ้นให้มันพอคำไง
มันแน่มี อันแน่มีมุมกล้องอ้วเราหั่นเนื้อก่อนเลยนี่ถ่ายเนื้อสิหั่นเนื้อ
เอาถ่ายเนื้ออยู่นี่ไง เล่นมุมกล้องหน่อยแบบมึงอะ โถแล้วเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวก็บอกแหมว่าการถ่ายก้องทรงเอกับจีต๊วยทรงกลมมันจะเป็นยังไง
เนื้อเราหั่นเลยเป็นชิ้น
ชิ้นเป็นไงบ้างครับ
ชิ้น
ใหญ่มากไหมก็บอกหน่อยสิครับ
ก็พอดีคำครับ
ไหนดูดิแล้วพอดีคำทำไมมันเริ่มเฮิ่มเลย
เดี๋ยวเราไปตัดอีกเอานี่ไงเราก็หั่นเอาอย่างงี้ไง
พี่ไม่ซอยผ่ากลางแล้วก็
อันไหนเนี่ยเหรอ
ซอยผ่ากลางแล้วก็ค่อยซอยอีกทีนึงไปเลยอ่ะมันจะได้ไม่ต้องหลายชั้น
จริงๆอะผมมันทำเก่งกว่าเชฟก้องอีกบอกให้ ผมว่าเชฟตัวอาหารจีนวันนี้ต้องมาทำพริกแกงใต้
โอ้โหเป็นไงมุมกล้องการเล่นมุมกล้องเลยตัวเป็นไง
ได้ record ปะเนี่ย
record อยู่มันขึ้นสีแดงนี่คือ record อยู่ใช่ไหม
เลยไม่ชัวร์
ดูดิ
อ่ะ record อยู่ ตากล้องฮอลลีวูดปะเนี่ย เอานิ้วป่ะ เอานิ้วป่ะไม่เอานะ
เมนูนี้เป็นไงอย่างง่ายใช่ไหมพี่ตัว
เอาใจแฟนคลับ เพื่อนชาวปากใต้บ้านเรา
โอ้โอ้ปากใต้บ้านเราอ้าวไม่ร้องต่อ
ร้องก็ได้แค่นี้หมดเลยรู้จะเหลือไว้ทำไมเน่
ไอ้จัดไอ้นี่กลัวไอ้ตัวไอ้จัด
แฟนคลับบอกพี่ก้องชอบพูดคำว่านี่ไปลองไปนั่งนับดูพี่ก้องพูดไปกี่คำคลิปนึงครั้งแรกเลยนะทำแบบถ่ายคลิปรายการทำอาหารเนี่ย ถ้าดังเดี๋ยวเปิดช่องแยกแม่ง
เฮ้ย
ฮะ
ไอ้ stop ก่อนได้ป่าวะ
ได้เลย
เมื่อย ต่อไปอะไร
บอกสิ
ต่อไป
ตาเปิดแก๊ส
เปิดแก๊สแล้วก็ใส่กะทิลงไปแล้วก็เอาพริกแกงลงไปคั่วลงไปผัดแล้วก็ใส่เนื้อลงไปผัด
หรือว่าผัดพริกแกงก่อนแล้วค่อยใส่กะทิ
ได้แล้วแต่ถนัดของเราหรือแม่ก็ใส่น้ำมันไป
ใส่น้ำมันไปหน่อยนะ
แล้วแต่เลยเอาที่ถนัดเลย
ใส่น้ำมันไปนะเพื่อนๆ พริกแกงลงไปผัดก่อนโอ้ยนี่ยังไม่ได้ตัดเลยโอ้ยไม่เตรียมเลย
เฮ้ย ไอ้สัสบูลลี่ไอ้ตัว
นี่ดู แล้วกวกกระทะไป นี่เพื่อนๆคอมเมนต์มานะบอกว่าให้ใช้ตะหลิวไม้นะ จริงๆไอ้กระทะตาติดนี่มันใช้ตะหลิวไอ้เหล็กได้นะเพื่อนๆกลัวมันอะไรมันร่อนใช่ไหม ตะหลิวเนี่ยมันเป็นของซาสิทธิ์นี่แหละ มันใช้ได้แต่แค่เสียงมันดังแค่นั้นเองแล้วว่าเดี๋ยวเพื่อนๆบ่นแล้วว่านี่ใช้นี่เลย
เพราะกระทะทาสิทธิ์อันนี้บอกตรงเลยแบบว่า
แต่มันใช้กับไอ้ตะหลิวเหล็กได้ไอ้ตะหลิวอย่างนั้น
กะอะไรก็ได้ไม่มีการว่า
ได้
แล้วก็ใช้ได้ทุกเตา
ไม่ลอกไม่อะไรใช้กับเตาถ่านก็ได้ record
record อยู่
พะวงเลย
มา
ไปเบาๆโอ้ที่ผมถ่ายพี่แม่งเดินรอบบ้าน
มึงอย่าเดินมากสิกู อย่าเดินบ่อยนะไอ้ที่กูหันไม่ทันมาหันเร็วนะเออ
นี่ เราคั่วนิดหน่อย
โอ้โห จะใส่บอกด้วยสิ
เอา โอ้ยเหี้ยกระเด็น ตอนสั้นนะแล้วก็กระเด็น
เออเดี๋ยวเราหาซื้อให้ใหม่
ฉุนแล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ยทรงกูก็ได้เหมือนกันนี่หว่าตัว
ฮะเอ๊ะเดี๋ยวมันจะไหม้แล้วเราใส่กะทิไปเลย ใส่หมดเลยอะ
แล้วแต่เลย
เอา ไปใส่หมดเลยเอา
ก็แล้วแต่เด็กคนทำอ่ะโอ้โหมันถามแม่ผมเป็นตากล้องครับ
ต้องใส่น้ำใส่อะไรไหม
อยากใส่อะไรใส่เลยครับ
ใส่น้ำจิ้มไก่
มึงจะใส่ทำบ้าอะไรน้ำจิ้มไก่
เอาบอกใส่อะไรใส่เลยคั่ว
สุดแล้ว
นี่มันต้องน้ำเยอะๆหรือน้ำน้อยๆ
ก็แล้วแต่ก็เป็นให้มันมีน้ำอ่ะ
นี่
โอ้โหมึงเดินรอบบ้านเลยเว้ย
เอ๊ะ
โอ้โหดูมันเดินนี่
น้ำไปหน่อย แล้วก็ใส่เนื้อเลยไหม
ใส่เนื้อลงไปผัดให้มันสุกก่อนไง
เนื้อเราใส่ไปเลยใส่หมดเลยกินหลายคนเดี๋ยวไปแบ่งป้าด้วยป้ามาบ้าน
ป้ามาแบบมึงบอกนะว่ามึงเป็นคนผัดจะบอกว่ากูผัดไอ้ตัว
เอาอร่อยเว้ยเผื่ออร่อยนี่เราก็เอาเนื้อให้สุกหมูแค่นี้ก็น่ากินแล้วเนี่ย
โอ้โห นั่นนะมีการแบบว่า นั่นโอ้โหไอ้เชี่ยทรงได้แบบกู เลิกเป็นเชฟแล้ว
รอโอ้โหง่ายๆเพื่อนๆเมนูนี้อยู่หอก็ทำได้นะ ไม่มีเสื้อตัวใหญ่กว่านี้เหรอ
<laughs> ใหญ่สุดแล้วพี่ก็กินประจำอาหารใต้
กินอะไร
กินก๋วยเตี๋ยวไก่
จะมันใต้ตรงไหน
ใต้สะพานไง
ทุยใส่น้ำตาลนี่ใส่น้ำตาลปี๊บได้ไหม
ได้หมดอะก็คั่วไปเรื่อยๆอะ
ต้องให้น้ำมันหวดลงป่ะหรือว่า
ใช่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 มันทำไมแจ๊ะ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 นี่เดี๋ยวดูสิเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเอ้า
อ๋อ
โอ้โหแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเป็นเอาไปจิ้มหือหมาเลย สวยจัด
เร่งไฟไหม
แล้วแต่เลย
ทำโคตรง่ายเพื่อนๆถ่ายแบบ MVC หน่อยเลยแบบว่าอย่างเงี้ยใกล้ๆใกล้ๆอ่ะ MVC น่ะซูมก็ได้นะข้างในอีกอันหนึ่งนั่นแหละ มันซูมได้
นั่นนะไอ้เหี้ยได้เลยของเล่นแล้วกู
สนุกอะไร
นะสวยนี่ไง วาบแล้วถ้ามันน้อยนี่มันจะสว่างใช่ไหม
ได้ speed shutter ใส่อย่างอื่นได้ยังปรุงได้ยังอันเนี้ย
ได้ก็ปรุงได้แล้วแต่
น้ำปลาเพื่อนๆไป2 ช้อน น้ำตาลปี๊บดีกว่า
ได้
ไฟแรงไปไหมเนี่ย
เบาหน่อยเบาหน่อย ใส่ประมาณ1 ช้อนเหรอ
ไม่รู้
กะเอากะเอานะบอกเพื่อนๆด้วยสิ
กะเอาเพื่อนๆตามใจตามชอบตามชอบเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวชิมเอาดู
นี่เดี๋ยวดูนี่เรา
ดูอะไร
ไอสัตว์ต้องเชือกมัดด้วยนะ
นี่เราก็ คั่วไปต้องใส่อะไรอีกไหมมันใส่แค่เนี้ยผงปรุงรสไหม
เออใส่ก็ได้
ใส่น้อยไปแล้ว ง่ายๆเพื่อนๆหรือมันต้องใส่กะทิอีกป่าวะไม่เห็นจะข้นๆเลย
พอแล้วเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่เอง
นี่
นี่ระวังรอซอยพริกเด้
พริกเราใส่ตอนท้ายอ่ะ พริกจินดาแดงนะเพื่อนๆเฉลียงเฉลียง นะ โอ้โหน่ารับประทาน
โอ้โห เอาแล้วมึง
พอแล้วแล้วใบมะกรูด
เดี๋ยวขยี้ใส่ก็ได้
อ๋อใบขยี้อันนี้ใส่เลยป่ะ
อะไร
มะเขือพวงเนี่ย
รออีกสักแป๊บนึงค่อยใส่
รอแป๊บก็รอนะเพื่อนๆไม่มีอะไรมากนี่ กระเป๋าใบนี้กี่บาทจำได้ไหม
จำไม่ได้
ผมซื้อให้อ่ะ ตอนนู้นอ่ะ
ต้องนานแล้วนะเท่าไหร่ 60,000 หรือเท่าไหร่นะ
600
เริ่มงวดลงแล้ว
เมื่อยไหมถือกล้องเมื่อยไหม
ก็เมื่อยอยู่
นี่ก็เริ่ม งวดลงไปแล้วนะครับผม
งวดที่เท่าไหร่
ไม่ใช่หวย
งวด
เดี๋ยวเราก็ใส่มะเขือพวงตอนแรกมาเป็นพวงแล้วตอนนี้เป็นเม็ดแล้ว ใส่ไปเลยปุ้มนี่
เวลาใส่รอด้วยสิ
มองอะไรน้อง ก็พากูเขินไป
ไปตามพวกมาแล้วมึงไอ้ตัว
นี่ มะเขือนี่คือได้แล้วป่ะ กรุบกลับกรุบกลับหรือมันต้องให้มันนิ่ม
แล้วแต่คนชอบนะ
เอาแล้วมันเดินไปตามพวกแล้วมั้ง
เอ้ยไปตามพวกเหรอ มาเยอะนะ
มากินข้าว
มันจะเรื่องกูผัดเยอะไง
แค่เนี้ย
ง่ายไปล่ะ
ง่ายมากเฮ้ยนี่ เดี๋ยว
อะไร
ถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยว พาวันนี้ก้องทรงเอแจกเลขเด็ด
อ๋อ
ก้องทรงเอแจกเลขเด็ดท้ายคลิปดูถึงท้ายคลิปนะเพื่อน
ๆเอาแล้วมั้งพี่ว่าน่าจะได้แล้วแหละ
ๆใบมะกรูดแล้ว
พริกซอยใบมะกรูดขยี้ใส่
พอปะเนี่ยพริก
พอแล้วแต่เลย
บึ้ม
ไม่เหวี่ยงกล้องตามแม่ครับปวดหัว รอกับกระทะเลย
เอาก้านป่ะ
แล้วแต่
ใส่หมดเลยกันเนาะ
นั่นแหละ
โอ้น่ารับประทานเพื่อน ดูจีต๊วยก็ทำได้หมูใส่ใบมะกรูดแล้วหอมเลย
นี่
นี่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  กูนี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ บูลลี่ไอ้ตัว
แน่พอแล้วมั้ง
พอแล้ว
ปิดแก๊ส ไปเดี๋ยวเราไปจัดลงจานกัน
นี่โอเคไปเดี๋ยวไปจัดลงจาน
ปึ้มปึ้ม
เรียบร้อยยัง
insert แบบ
ก็เดี๋ยวเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้ว
โอเคเดี๋ยว insert ให้
นี่ insert ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย insert นั่นมีหมุนด้วย โอ้สุดยอด จะหมุนไปไหนแล้ว
<laughs> ต่อไปเทครับรองว่าซิ่ง
นี่ วืบขึ้นมาแล้วก็มาแช่ที่อาหารก่อนนะแล้วก็ค่อยถอย
เอานะ เทครับรองว่าซิ่ง speed action จ้า
รับรองว่าซิ่ง เน่
ทำอะไรอยู่ตัว
จะ ทำพริกน้ำปลาทำเสร็จแล้ว
เอาเหรอ อันนี้ก็
แกล้ม
นี่พ
พริกน้ำปลา
ริกน้ำปลาจีต๊วยตักแบ่งไว้ให้ป้านะวัน
ไปให้ป้า
นี้ป้ามานะ
ครับ
ได้ขออันนู้นป่ะให้เขาดูว่าเราตั้งกล้องยังไง
นี่โหพริกน้ำปลา
โอ้โหมีพริกน้ำปลาด้วยโอ้โหน่าทานเชียว
กินแบบเพียวๆอ่ะเพียวๆ งะ เน่ เน่
ไอ้จับแต่ว่ารสชาติแต่ได้จริงอ่ะมันไม่ได้ยากเลยนะ
นี่ไม่ค่อยเผ็ดนะปกติคนใต้เขากินโอ้โหโคตรเผ็ดเลยนะ
แต่ถ้าอยากเผ็ดมากก็ใส่เข้าไปเยอะๆรสชาติแบบพอดีเลยอ่ะเพื่อน
ก็ใส่พริกแกง กลางๆกลางๆน้ำปลาตาลปี๊บผงปรุงรสไก่หน่อย
ปรุงอะไรบ้างนะ พี่แกงซื้อมา2 ขีดแต่ใส่ไม่ได้หมดนะ
อ๋อ
ใส่ไปแค่ซื้อมา2 ขีดก็ใส่ไปไม่ถึงขีดนะกับเนื้อวันนี้ครึ่งโลแต่ก็เผ็ดได้เรื่องอยู่นะแต่อร่อยนะพี่แกงใต้เอาไปผัดมะเขือก็กรอบๆกำลังพอดี ถ้าสุกไปก็จะเละนะ
เนี่ย นี่ถ่ายอยู่ก็ไม่รู้นะว่าไอ้ที่ถ่ายมา <laughs> กดติด <laughs> อย่าไปลุ้นในห้องตัด
ไม่เป็นไรเรามีกล้องนู่นตัวนู้น
เชือกฟางจะขาดแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวซื้อนี่ด้วยขากล้อง
เนื้อมันแค่เหนียวสู้วันเฉยๆมันไม่ได้เหนียวแบบเคี้ยวไม่ได้อะเนื้อ
นี่ไงจีต๊วยผัดยังอร่อยเลย
ใครทำก็ได้ก็ผมทำได้อะเมนูวันนี้มันนะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆชอบแบบอะไรอย่างนี้นะแบบให้ตัวทำนะคอมเมนต์มาเลย
คอมเมนต์มาเลยอยากให้ทำเมนูอะไร
เดี๋ยวทำให้มันยากขึ้นเลย
นะเราจะไม่บอกด้วย จะยืนดูอย่างเดียวเลย
อ่ะปิดคลิปเลยไหม
กินให้หมดเลย
ฮะ
ไม่เอาบอกนะ
อยากเห็นเรากินหมดเหรอ
เดี๋ยวไป กินข้าวพร้อมกัน
อ๋อกินข้าว
เพื่อนเขาชอบดูเวลาตอนกินข้าวไง
อ๋อ นี่กินข้าวกันอยู่บ้านเนี่ย
กินข้าวให้ตักลองตักดูขนาดแบ่งแล้วกินสองคนยังไม่หมดเลยนี่กินตอนเย็นได้อีกนะ โอ้โหนี่แล้วก็หน้าตาน่าทานเลยนะจีตัวให้ทำนี่เชฟตัวส่งกลม
ครับ
นี่
เน่ นี่แต่เพื่อนๆดูคลิปจบเดี๋ยวพาไปดูเลขเด็ด อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อย
แต่นี่อร่อยจริงอร่อยจริงก็อร่อยอะแหละ ก็คือแบบสำหรับพวกผมสองคนนะ
เพื่อนๆพี่น้องชาวปากใต้มีเมนูอะไรแบบอาหารใต้ก็คอมเมนต์มาได้
แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากไปนะได้ไปเที่ยวไปอะไรนะ
ผมชอบดำน้ำดูปะการัง
ถ้ามีโอกาสไม่ใช่ว่ามีโอกาสอะมีตังค์
<laughs> โอกาสมันมีอยู่แล้วแต่ไม่มีตังค์
อันนี้บอกตรงเลยว่าไม่มีตังค์ ที่อะไรมันติดอยู่ที่ตังค์นั่นแหละ
เนี่ยใช่ไปไม่ถึงพังงากระบี่ติดอยู่ที่ตัง
บางทีเรา ทำคลิปเราก็อยากจะทำให้มัน
เอ้าไม่แก้ให้ก่อนนะติดอยู่ที่ตัง
อ๋อ
ใช่ไม่ถึงบางนาแล้วที
นี่ให้ไปดูเลขเดี๋ยวจะดูเลข
เฮ้ยเอาโต๊ะมาหน่อยเอาโต๊ะมาก่อน ให้ดูขึ้น เห็นไหมนะ
เห็นป่ะเพื่อนๆผมมาไม่เห็นแป๊บนึง
โอเค